ใบยานาง บักนัดหรือว่าสับปะรดนะครับสองอย่างอันนี้เราก็เทน้ำลงไปเพื่อจะขยี้หรือว่ายอง เอานะครับ ยานางเขาสิยองใส่มือยองเอาก็ได้เด้อพี่น้องหรือว่าสิปั่นเอาก็ได้นะครับนี่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางยองเอา เบิ่งตามดีๆนะพี่น้องสูตรนี้หายได้คือกันนะครับ เขาก็สิปั่นบักนัดนะครับปั่นสับปะรด ใส่ เครื่องปั่นเลย ใส่ ปั่นที่นี่ นี่น้ำยานางเขายองด้วยมือนะพี่น้องเพราะเพื่อความรวดเร็วเขาก็สิ <laughs> ถึงยองถึงปั่นนะครับ เปิดเบิ้งก่อนโอ้ย แล้วเขาก็สิกรองเอาน้ำยานางนะพี่น้องกรองเอาเลยนะครับ นี่คือน้ำยานาง กินขี้มือเจ้าของนี่แหละแซ่บอร่อย <laughs> นี่ก็สิเป็นเขียวองตรงนะครับเขียวองตรงเลย เบิ้งขั้นตอนการผสมนะพี่น้องระหว่างน้ำสับปะรดและก็น้ำย่านางนะครับอย่างละครึ่งนะครับ อย่างละครึ่งโดยประมาณนี่นะครับนี่คือน้ำสับปะรด ประมาณครึ่งหนึ่งทีนี้ก็ตามด้วยน้ำยานาง ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะ ตวงใส่เลย คนละครึ่งปริมาณเอา นะ บ่ยากครับบ่ยากขอให้เฮ็ด ซ้ำนี่บ่ยากนะครับ แล้วเฮาก็คนให้มันเข้ากันเท่านั้นเอง ง่ายๆ <laughs> แซ่บนะพี่น้องแซ่บหอมยานางหอมบักนัดอันนี้กินง่ายอีหลี <laughs> แซ่บๆซิมก่อนนั่น กะแค่นี้เองพี่น้องง่ายๆที่เป็นไอ เส้นเลือดในสมองตีบก็สิคลายโตได้ด้วยสมุนไพรนี่มีคนเฮ็ดแล้วนะพี่น้องนะเพิ่นหายได้นะครับด้วยสูตรนี้ขอให้กินเป็นเวลาระยะติดต่อกันเป็นยาวนานกินเป็นประจำกินย้ำใดก็ได้ย่างขี้ไล่ก็ย่างให้ขาดจากมื้อละเทื่อหรือว่า2 ครั้งต่อวันเช้าเย็นหรือตอนไหนก็ได้นะครับ